เรียบร้อย หลุด โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม เจอผมอีกหนึ่งคลิปนะครับทุกคน วันนี้ผมได้เดินทางมาแถวบางค้านะครับวันนี้ <laughs> โอ้ถือว่าเปิดหมายใหม่นะครับทุกท่าน ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ วันนี้
หวายไกลๆเหรอ
ระยะทางก็เดินทางมา100 กิโลนะนะพี่เนาะ ผมมาจากวังหน่อย
ว้ายไกลแล้วว่าแม่นไกลเลย
<laughs> ครับผม วันนี้ก็มาตามนกคูอ่างนะครับ ช่วยนวิทย์เสียวิทย์นะครับผม วันนี้ก็เดินทางมาไกลพอสมควร แล้ววันนี้ผมก็มากับเจ้ากำไรเงินนะครับ เจ้ากำไรเงิน ก็คือว่าเจ้ากำไรเงินเนี่ยคือเป็นนกต่อหลักแล้วครับ เจ้ากำไรทองก็คือได้ย้ายไปอยู่กับอาจารย์ศักดาแล้วครับทุกท่าน วันนี้ผมก็มากับนวิทย์สวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดี
โอ้ วันนี้มาจากตอนเนี่ยครับ
สอง
สองตัว
บอยอ่างใส่ดอกมัน
เอาตัวไหนมาวันนี้ ผู้เวียง
บอกกูเวียง
ผู้เวียงกับเจ้าอ่างนะครับนวิทย์มา ก็จัดไปหนึ่งแต้มแล้วใส่เฉลยนะ
พูดแล้วเนี่ย
โอ้ยมาก่อนจัดก่อนเนาะ ไปเอาไปใส่ เอาไปชมติดตามครับผม
ไม่ใช่พูดกันเลยเขาหรอก
เดี๋ยว ผมจะไปใส่พุ่นละ สภาพไม้ก็เป็นทุ่งนานะครับ โอ้กำลังดีเลยครับเนี่ย
รถเขาก็เกี่ยวเขานะ
ไถตกกล้ากำลังดีเลย ถือว่าลมแรงมากครับ ไปรอชมติดตามครับผม
ขึ้นก่อนเลย เอาไปตีไปเลยอ่างไม่มีปัญหาหรอกฮั่นนะ ฮึบ
โอ้ย
หยุดหยุดโอ้ ฮึบหน้า
เรียบร้อย
หาม
หลุด โอ้ย กี่ไรเลยนะวิทย์
บ่ตีบ่พลาดได้นก
โอ้ยวานเรื่องนี้มันหลุดตื่นไปแห้งแล้วนกไหม
มันติดปลาย
ฮะ
ติดปลาย
โมแมนดอกโมแมนดอก อาจจะมีช็อตเหยียบนะครับผม ครับ นี่ครับจากกำไรครับผม
จัดอีกแล้วจ้ะ
จัดแล้วได้คนละหนึ่งแต้มครับผม
เสียงใหญ่หลุดเสียงใหญ่หลุด
โอ้จะได้นะนวินเนาะ
โอ้ยข่อยหามาโดนเลยอ่ะ
ตัวนั้นตาม โอ้ย
จัดไหม
เอาไง กำไรเห็ดบ่เป็นจังซี่
นี่
ครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
โอ้
เนี่ยผมตั้งชื่อกำไรเงินนี่ครับผมใส่กำไรเงินครับ โอ้จัดเสียงหน่อยครับลมมันวันวิทย์ตัวนี้
เออเสียงหน่อย
โอ้
ดากเลี้ยงหุ่ยดีว่ะ
มาแล้ว เนาะ
นกเขาถ่ายหางไงมัน
แต่มันคุ้มทินนี่นะวิทย์ว่าบ่
เออถิ่นมันนะ บักเสียงใหญ่ดูมันปกติเสียงใหญ่สิอยู่นั่นแหละ
มันไล่ตีเนาะ อ่ะนวิทย์เอาตัวมาเบิ่งดูนกเฉลยนะ
อ่ะ
งามบ่ เฉลยแถวบางค่าครับผม
ดูเอาดูเอาดูเอา
โอ้งามอยู่งามอยู่ แต่ปีกก็ทีดีเนาะมีเสียนสอดินวิทย์ ของดีดินี่ มีสออยู่ดิ
มันมีปีกแซมเลย
บ่สอเอิกไหม
สอเยอะแยะไป นกบ่ค่อยอ้วนวะพังนี่อ่ะ
จ้อยบ่ ไป ทีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ออกหมายบางค้านะครับผมได้คนละแต้มกับเสียวิทย์ครับ ก็จัดไปคนละหนึ่งครับ หมายตัวหมายก็ตบพลาดนะทุกท่าน พระเนียดอาจจะชำรุดหน่อยนึงก็ได้ครับผมเสียวิทย์เสียดายยังไม่หายเลยครับขาอ่อนเลยครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมนวิทย์สวัสดีครับ